อ่าเป็นอะไรครับ
อุ้ย
ก็เป็นอะไรฮะโอเค
ตายแล้วบอสคะสวัสดีค่ะมายังไงคะเนี่ยดึกๆนี่มันสามทุ่มแล้วบอสยังไม่กลับบ้านอีกเหรอคะ
มีอะไรช่วยไหมฮะ โอ้โห อ่าก็เห็นงานเยอะนะครับ
โอ้โหบอสคะนี่งามทุ่มหัวตัวไม่รอด
เป็นไงฮะ โอเค
ข้อมูลก็มาแบบนี้ค่ะบอสไม่รู้ว่าจะทำยังไงเดี๋ยวจะต้องรีบส่ง
อันนี้ข้อมูลด้าน finance
ใช่ค่ะเป็นยอดยอดขายเลยใช่ค่ะวันนี้ประชุมกันมาทาง
โอ้โหยอดคงยอดขาย อ่า
marketing เนี่ยเขาต้องการไปทำแคมเปญ
อืม
ก็ต้องการรายงานข้อมูลยอดขาย
อืม
แต่ตอนนี้ Data ไม่เรียบร้อยเลยค่ะบอสแล้วเขาต้องการเนี่ยภายในยี่สิบนาทีเนี่ยจะกลับบ้านแล้วใช่ค่ะ
อืม ยี่สิบนาทีนะฮะโอ้โหแล้วนี่จะเสร็จไหมฮะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
โอเค
ทำยังไงดีคะ
คำตอบคือต้องเสร็จนะทุกคนโอเคเรามีเครื่องมือช่วยนะครับก็คือ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Copilot นะครับช่วยท่านได้ครับอยากทำอะไรครับ
โอ้ตอนนี้เลยเหรอคะข้อมูลมาแบบนี้นะคะบอส
เอาเลยครับมา โอ้โหสบายมากอันนี้มี Copilot อยู่แล้วเนี่ย
เราขออนุญาตใส่แว่นตาก่อนนะคะใช่ค่ะ
ได้เลยครับอ่าโอเคดังนั้นเอ่อเราเริ่มต้นอันนี้อยู่ใน Excel นะครับโอเคอยู่บนเว็บอยู่บนแอปก็ได้หมดเลยนะครับอ่าอยากทำอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวเราเปิดเครื่องมือช่วยนิดนึงครับตึ๊กโอเคแล้วก็ตัวช่วยของเราชื่อว่า
ค่ะ
Copilot นะครับโอเคมันจะมาทางด้านขวาแล้วก็เราสามารถทำการเขียนสิ่งที่เป็นคำสั่งนะครับเราเรียกว่า
อืม
prompt คุยเป็นภาษาคนสบายๆเลยครับว่าอยากทำอะไรอ่าอันนี้เหมือนมันคุยสบายๆเลยนะครับอยากได้อะไรพิมพ์เข้าไปครับโอเคว่าอยากจะเพิ่มคอลัมน์ของอ่า
อ๋อได้เลยค่ะ
budget variance นะครับโอเคนี่ถ้าดูจากข้อมูลนะครับก็เป็นยอดขายของแต่ละ store ของ product แต่ละตัวแล้วก็อยากคำนวณนะครับ variance อ่า budget นะครับว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้มี budget แล้วก็ actual นะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะดังนั้น Copilot ก็จะทำการคำนวณนะครับแล้วก็จะเข้าใจ context ของข้อมูลนะครับแต่ว่าข้อมูลตรงนี้สร้าง table ไว้แล้วต้องสร้าง table นะทุกคนแล้วก็จะสามารถใช้งานเขาได้แน่คำนวณแล้วปึ้งแล้วก็
อืม
สร้างการคำนวณเขาจะใส่สูตรนะทุกคนเนาะสูตรถูกไหมฮะทุกคนดูฮะ
โอ้ถูกสิคะ
ถูกอ่าโอเค
ถูกสิคะ
ดังนั้นคำนวณให้แบบง่ายๆไม่ต้องรู้สูตรคำนวณซับซ้อนขึ้นก็ทำได้นะ year on year percent change อะไรพวกนี้นะครับเราสามารถใช้คำนวณได้นะโอ้โหนี่แบบคุยภาษาคนเลยนะนะครับอ่า
ค่ะ อืมไหนดูสิคะ
ทำการเปรียบเทียบเนาะอันนี้
ขอ year over year
อยากได้สอง สองอันอะไรบ้างนะฮะ
ใช่ค่ะอยากได้คอลัมน์ที่เป็น year over year growth สำหรับ เอฟ วายสำหรับสองพันยี่สิบห้าแล้วก็ขอดู
ดู growth ด้วยนะ อ่า
growth สะสมตั้งแต่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ด้วยค่ะ
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวมาดูครับ
คุยแบบนี้เขาจะรู้เรื่องไหมคะ
คุยรู้เรื่องครับโอเคอันแม่
บอสคะ
Copilot เหมือนคนแหละนะเหมือนเป็นผู้ช่วยครับเหมือนเป็นเลขาของเรานะครับที่จะช่วยในการคำนวณเขารู้จักทุกอย่างใน Excel อ่ะ <laughs> โอเคดังนั้นเขามีความรู้เขาสามารถคำนวณเก่งนะแล้วเขาสื่อสารเราผ่าน prompt ครับนะแล้วก็ create หน้าได้ของ
ได้ของ
ครบไหม นะโอ้โหเสกมาเลยนะสูตรคำนวณไหนขอแอบดูสูตรหน่อยได้ไหมฮะอ่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ถูกสิคะ
ซึ่งถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำการเซตโอ้โห ถ้าสมมติว่าเปอร์เซ็นต์ year on year ติดลบเนี่ยมันควรจะต้องเป็นไงฮะ ฟอนต์แดงได้ไหมครับ
โอ้ดีเลยค่ะทำได้เหรอคะ
อ่า ดีนะ ทำได้สิครับ คุยภาษาธรรมชาติเลยครับ อ่าเรียกว่า
อืม
prompt ครับ นะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะทุกคนนะแต่นั้นความดีงาม อ่า ว่าเช่น set format ของคอลัมน์ year on year below ศูนย์ in red นะครับ อ่า อันนี้สามารถ control ได้นะครับว่าทั้ง background หรือฟอนต์อะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งถ้าเรากดโอเคครับ เดี๋ยวเขาจะทำการเซตให้กับเรา นะ อ่า นะ เดี๋ยวลองดูครับ ถ้าใครใช้ Excel อยู่แล้ว ผมมองว่าฟีเจอร์ตรงนี้เขาเรียกว่า conditional formatting แต่ตอนนี้เราไม่ต้องมีความรู้เยอะ <laughs> เราแบบเขียนพร้อมเหมือนภาษาคนนี่แหละครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไป detect แล้วก็จะทำการเช็คเจ้า percent year on year นะครับ ติดลบจะศูนย์โอเค เดี๋ยวเราหายใจสบายๆครับ เดี๋ยวก็เสร็จครับ แล้วก็กดปุ่ม apply ครับนะเขาก็จะทำการ apply แล้วก็ apply ตุ้มตุ้มให้กับเรานะครับน่ะ
อื
เสร็จในพริบตาชอบไหมครับแบบนี้
ม ชอบค่ะเห็นชัดเลยไม่ต้องใส่แว่นแล้วค่ะแบบนี้ชัดแจ๋วเลย
ไม่ต้องใส่แว่นนะฮะ โอเคนะครับอยากได้เลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านแล้วนะ โอเค
โอ้ใช่ๆอีกยี่สิบนาทีเนี่ยเราจะเสร็จไหมคะเนี่ย
อ่า เสร็จครับ เดี๋ยวเห็นเขาต้องการ Analytics ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เขาต้องการ Analytics ด้วย
อ่าโอเค ต้องทำอะไรบ้างครับ
อยากจะเข้าไปดูข้อมูล Insight แล้วอะค่ะบอสคะ
อ่า โอเค
ทีนี้มันจะมีข้อมูล Insight อะไรยังไงไหมคะเนี่ยตอนนี้เจ้า Copilot เราเนี่ย
โอเค ถ้าสมมติเราอยากจะทำการเอ่อ prompt เอาแบบเพื่อทำการสรุปนะครับ เราสามารถสรุปได้ทั้งแบบธรรมดาด้วยการใช้ pivot table หรือว่าจะใช้เป็น analytics ขั้นสูงนะครับ โอเค เราจะเซตอย่างเช่น analyze แบบ deeper เขาจะทำการดึงนะครับความสามารถตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวลองดูนะครับว่าอันนี้เขาจะทำการ generate นะครับในส่วนของคำสั่งต่างๆขึ้นมา แล้วก็ เขาก็จะดึง insight ต่างๆนะครับ สามารถถามเขาได้แล้วก็ถ้าอยากลึกกว่านั้นตรงนั้นเลยครับ keyword นี้สำคัญนะ ถ้าใครเอาไปใช้ ชื่อว่า get deeper analysis result using Python
อ้าวทำไม Python มาอยู่ใน Excel ซะแล้วล่ะคะ
โอเค
แล้วเราจะคุยกันรู้เรื่องไหมคะเนี่ย
คุยรู้เรื่องครับ ไอ้เจ้า generative เอ ไอ เนี่ยคุยได้ทุกภาษาเลยนะ ดังนั้นถ้าสมมติเราจิ้มเข้าไปครับ Excel ใน สามหกห้า ทุกคนรู้แล้วยังครับว่าเขามี Python แล้วพอมันมาคุยกับ Gen เอ ไอ มันแบบ โอ้โห ระเบิดระเบ้อ Analytics อะไรก็ได้นะครับ นี่กดเข้ามาเนี่ย เป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะครับ ทุกคนเห็นคำว่า พี วาย เกิดขึ้นไหมครับ ไฮไลท์ตรง พี วาย ตรงนี้นะ แปลว่าเขาเขียนสูตร Python ทุกคนไม่ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ ทุกคนมี generative เอ ไอ เหมือนเลขา เป็นโปรแกรมเมอร์ย่อมๆให้กับเราได้นะครับ แต่นั้นอยากถามอะไรคราวนี้ คุยภาษาคนได้เยอะได้ลึกซึ้งเลยครับนะ แล้วเขาเขียนโค้ดให้เรา โอ้โห โชว์โค้งโชว์กราฟ ขอไอเดียเขา ถามตอบเขายอดขายเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้นลูกค้ากลุ่มไหนเป็นยังไง ฉากหลังก็คือเขาจะ prompt เราไป generate Python และใช้ Excel เป็น tools ในการแสดงผลนะครับ แต่นั้นสร้างกราฟอะไรได้ซับซ้อนขึ้นเยอะเลยครับอืม
อืมเราลองดูกราฟง่ายๆก่อนไหมคะอันนี้มี
ได้เลยครับ
calculate year over year percentage change
อืม โอเค
for each month ด้วยค่ะ identify growth trend ด้วย
อืม อ่า ได้เลยนะครับอ่ะและแน่นอนนะครับเอ่อมีข้อแนะนำนิดนึงเวลาที่ใครจะเอาไปใช้นะ หัวคอลัมน์พยายามสร้างให้สื่อความหมายนะครับอ่า generative เอ ไอ จะยิ่งเข้าใจนะ อ๋อ นี่เซลล์นี่ cost แต่อย่าแบบคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองอันนี้งงๆนะ <laughs> โอเคอ่ะหรืออยากถามอะไรอีก
โอ้มีคำถามอยู่เยอะแยะเลยค่ะ ซึ่งเป็นคำถามที่ปกติเนี่ยจะได้ใช้อยู่แต่ใช้เวลานานมากเลยในการทำมีเซตคำถามเตรียมไว้แล้วค่ะ
โอ้
เราถามในนี้ได้ไหมคะแต่มันจะเป็นคำถามแบบ
อ่า อ่า
generic ที่ business ถามทั่วไปแล้ว Python จะรู้ภาษา business เหรอคะ
โอ้โห ถ้า Python แน่นอนครับ เขารู้ภาษา business นะครับว่า เอ้ย ถ้าเขาเพราะหนึ่งก็คือเขามี knowledge แบบเยอะมาก ๆ เลยครับว่าเอ่อคำนี้อย่างเมื่อกี้ที่ โอ้โห ซี เอฟ โอ พิมพ์ไปเนี่ย โอ้โห ผมบางคำเราอาจจะไม่รู้หรือว่าเป็นคำศัพท์เทคนิค ก็สามารถทำการหยิบเข้ามาใช้งานได้นะครับ โอเคไหน ถ้าสมมติอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราลองลองทำการ prompt เข้ามาดูกันนะครับ อืม โอเค อ่ะ อย่างเช่นอันนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย อันนี้ภาษาธรรมชาติภาษาคนเลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ภาษาคนเลยค่ะ อยากที่จะดูเอ่อภาพ discrepancy between budget กับ actual sales สำหรับแต่ละเดือน
โอ้โห
ให้เป็น bar chart นะคะแล้ว Python หรูขนาดนี้จะเข้าใจไหมคะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห สบายมากครับ โอ้โห ดังนั้นกราฟเขามีแบบเป็น สิบ กราฟเลยนะ ที่ทุกคนจะเลือกได้ bar chart column chart โอเค pie chart อะไรพวกนี้นะครับ เลือกได้นะ แล้วก็เขาก็จะทำการมี library คือความเจ๋งพอมันมี library ของ Python แล้วเนี่ย มันจะ beyond Excel นะ นะครับ มันจะเจ๋งกว่า Excel นะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช็อตที่เรียกว่า advanced mode นะครับ ในการ analytics นะครับ ดังนั้นผมว่าฟีเจอร์นี้เจ๋งดีนะที่เราใช้ใครใช้งาน Excel แล้วเขียน Python ไม่ได้ ซึ่งแน่นอน <laughs> เอ ไอ ช่วยได้นะครับอ่าใช่เลยครับว่าถ้าสมมติอยากรู้อะไรก็ถามได้เลยครับ โอเค
ถามเลยนะคะ
ถามเลยครับ
ถามแบบเป็นที่เราถามกันปกติเลยเนี่ยค่ะ
อ่าภาษาคนเข้าไปได้เลยครับ ภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษได้ครับอ่า
อ๋อ Python ก็จะเข้าใจดิฉันแบบนี้เลยเหรอคะอ๋อค่ะ
ก็จะเข้าใจอ่าอยากทำ visualize อยากสรุปข้อมูล อยาก analytic ในแง่มุมไหน หรือรวมถึงเรื่องของการ forecast นะครับ กราฟเขามีเยอะแยะมากมายเนาะอ่าแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ระบุ default ก็อาจจะเป็นกราฟแท่งกราฟบาร์กราฟพายอะไรประมาณนี้นะครับอ่าแต่ถ้าต้องการเอ่อกราฟแบบประเภทอื่นก็สามารถเซตได้เช่นกันนะครับอ่ะอันนี้คือผลลัพธ์ที่พี่กบได้มานะครับอ่าแล้วก็ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ก็กดปุ่มเลยครับว่า add result to new sheet นะครับเดี๋ยวเขาจะทำการอ่า
อืม
create ผลลัพธ์ให้อ่าโชว์เป็นกงเป็นกราฟเข้ามาเป็น
อื ม
details เข้ามานะครับนะหรืออยากจะกลับไปถามเดิมก็จะมีชีตสำหรับ analytics พวกนี้อยู่เช่นกันนะครับนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับ
อืม
รูปภาพที่ทุกคนได้กราฟที่ทุกคนได้เป็นลักษณะของรูปภาพนะครับ เอาไปใช้ต่อใน PowerPoint PowerPoint อะไรพวกนี้สามารถทำได้ ดังนั้นในส่วนของตัว Advanced Analytics นะครับ โอ้โห นี่พี่กบเขียน โอ้โห prompt อีลุงตุงนางกราฟสวยเลยนะ หาอะไรบ้างฮะเนี่ย อันนี้ยอดอะไรครับ
ดีมากเลยค่ะ อันนี้หายอดใช่ค่ะ
Monthly
monthly sale trend เลยค่ะสำหรับ each product
และอันล่างอันเนี้ย
ใช่ค่ะ อันนี้เราจะหา discrepancy ค่ะ จาก budget to actual sale each month เลยใช่ค่ะ
ก็ ทำได้ ง่ายไหม ใช้แล้วเป็นไงฮะ
ง่ายมากเลยอู้รู้สึก happy มากเลยค่ะตอนนี้
เมื่อกี้แอบเขียน prompt ด้วยตัวเอง
ใช
โอ้โห
่
แบบได้กราฟสวยๆ นะครับ โอเคดังนั้นจะใช้บนเว็บ
เลิศหรูเลยค่ะ
ใช้บนแอปก็ได้ นี่คือความสามารถด้าน Python นะครับ ดังนั้นต้องเปิดโหมด เขาเรียกว่าเป็น Advanced Analytics ขึ้นมา ก็จะใช้ความสามารถของ Python ได้ด้วย
อืมดีเลยค่ะ
นะครับ
ทีนี้จบเท่านี้เนี่ย มันยังคุยกับใครไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวจะต้องเอาไปใส่ใน
อืม
presentation เพราะต้องส่งให้เขา
โอเค
อีกทางทางฝ่ายหนึ่ง
โอเค
ที่จะต้องเอาไปทำต่อ
โอ้โหงานเยอะเลยฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ งานเยอะมากเลยค่ะนี่สามทุ่มแล้วค่ะ
งานเยอะ ไปโอเค งั้นก็ไปที่ PowerPoint กันต่อไหมฮะ ซึ่งถ้าสมมติเราโอเคเปิดมาแล้ว คราวนี้ลุยเรื่อง prompt ได้เลยครับนะ create presentation about อืม โอเค เรามีไฟล์อยู่แล้ว เราก็เอาไฟล์ที่อยู่ใน OneDrive ใน Ecosystem ใน สามหกห้า เนี่ยครับ เอามาใช้รวมกันได้นะครับ แล้วก็อยากได้อะไร เราก็ prompt เข้าไปครับนะอ่า for executive summary โอ้โห ได้เลยครับนะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าเราจะใช้เวลาในการสร้าง presentation มากไหมอ่าในงานด้าน finance โอ้โห ตัวลงตัวเลขข้อมูลข้อมูลสำคัญนะครับอ่าดังนั้น โอ้ product performance overview นะฉากหลังก็มีการเขียนโปรแกรมเขียนภาษาให้กับเรานะครับ แล้วก็มีรูปแบบแล้วก็เดี๋ยวมี preview ให้เราเห็นด้วยนะครับว่าโครงสร้างของเขาเป็นอย่างไรอ่าเดี๋ยวลองดูนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างตึ๊กตึ๊กอืม
ค่ะ อืม
โอเคเนาะ
นี่เลยใช่เลยค่ะ
อ่าแล้วเราอาจจะทำการปรับนู่นนี่นั่นอะไรตามสะดวกเลยนะครับ
เซกิ
เรื่องสวยงามเรื่องใส่ลงใส่รูป จะเอารูปจาก
ใช่ ขอเอารูปจาก Report Python เมื่อสักครู่ นี้เอามา Report ฝ่าย Marketing หน่อยดีไหมคะ
Report Python เมื่อเมื่อกี้อ่าเราก็สามารถเอาเจ้าตัวนี้เข้ามาได้เลยครับแต่อารมณ์กราฟใน
อืม
Python อารมณ์เหมือนเป็นรูปนะครับ Copy Paste งานถนัดเลยครับมาโอเคดังนั้น
ใช่ค่ะมาใส่ไปเลยค่ะ
ปึ๊บเข้ามานะแล้วก็ด้านขวามีตัวช่วยครับ
อืม
ชื่อว่า
ค่ะ
Designer
โห ดีมากเลยค่ะบอส งานเราก็เสร็จแล้ว
เยี่ยมเลย
PowerPoint ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เซฟลงไปใน
อืม
SharePoint เรียบร้อยแล้ว
โอเคกลับบ้านได้ยังฮะ
กลับได้แล้วสิคะบอส
โอเค
ใช่ค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าบอสคะ
ครับ
Presentation ก็อยู่ใน SharePoint
อือฮึ
Data ก็อยู่ใน SharePoint
อือฮึ
แล้วทำไมเขาจะต้องมาถาม Finance ตลอดเลยอะคะ ถามทีไรนี่เกือบสามทุ่มทุกทีเลยค่ะ
ถามตลอด ในยุคปัจจุบันนะครับ เราสามารถใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับ เขาเรียกว่าทำ เอ ไอ Agent ถาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ถามได้เรื่อยๆ นะครับ จากข้อมูลที่มี เพราะข้อมูลเราอยู่ใน SharePoint นะครับ
SharePoint
ดังนั้นเราจะทำอย่างไร เดี๋ยวมาลองดูกัน โอเค คุณกบมี Data อะไรครับ ที่อยากจะสร้าง Agent ครับ ไว้เพื่อถามตอบครับ
อืม ถ้าสร้าง agent เนี่ย ขอเป็นแผนกขายรถเลยได้ไหมคะ
อ๋อเขาถามเขาถามเรื่อง
ถามบ่อยมากเลยค่ะถามถามถามบ่อยกว่าเซกีค่ะ
ยอดคงยอดขาย โอ้โอเคเลยครับอ่ะ Data ชุดนี้นะครับ ถ้าสมมติว่า โอเค ข้อมูลอันนี้อยู่ใน SharePoint เรียบร้อยแล้วเนี่ยอ๋อ Financial Team เราสามารถทำการสร้างด้วยการกด
ใช่ค่ะ
dot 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 นะครับ แล้วก็ทำการเลือกคำสั่งชื่อว่า create an agent ฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ ล่าสุดใน SharePoint เลยครับ เอ ไอ agent work มากนะ ผมทำการ create agent ครับ ตุ้มนะฮะ agent ยุคปัจจุบันเป็นยุคแห่ง agent เลยครับทุกคนนะ เอ ไอ agent เอามาปรับแต่งนิดนึงแล้วกันนะครับ ให้ได้เห็นภาพเนาะว่าเวลาเราทำจริงเราสามารถกำหนดในเรื่องของชื่อของเขานะครับอ่า Sales Performance Agent แล้วกันนะครับ ไว้ถามตอบได้ เราสามารถให้ knowledge เขาได้ครับว่าเราจะให้ความรู้อะไรของเขา อันนี้เรามีข้อมูล Excel สาม ปีเนาะยอดขายเดี๋ยว หรือจะใส่อะไรเพิ่ม ใส่นโยบาย ใส่สินค้า ใส่ข้อมูลอะไรพวกนี้เพื่อถามตอบได้นะครับ แล้วก็ความสามารถของเขาอยู่ในป้ายชื่อว่า behavior นะครับ เช่น ผมอยากจะทำการใส่สิ่งสำคัญมาก ๆ เลย คือ instruction เราสามารถกำหนดขอบเขต boundary อะไรให้ทำอะไรไม่ให้ทำได้ เช่น ไม่ให้เขาตอบอะไรครับ
โอ้ไม่ต้องกำหนดไม่ไม่ต้อง forecast ดีไหมคะ
อ่าห้าม
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวฝ่ายขายจะมาถาม forecast เรา
โอเค อ่าได้ โอเค ดังนั้นอยากให้แบบเอ่อไม่ให้ตอบอะไรนะครับกำหนดสรรพนามได้กำหนดว่าอย่าถามเรื่องอื่นให้ตอบเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าสมมติว่าผมผมขอใส่อะไรกันนะครับอย่าตอบคำถามเกี่ยวเรื่องของ forecast อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เราก็ทำการ save ครับ เอ ไอ agent นี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว
อืม
มีลูกน้องเรียบร้อยครับ ถามตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน แต่ว่าเดี๋ยววิธีการเอาไปใช้จะไปใช้ที่ไหนอย่างไร เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ซึ่งคราวนี้โอเค เมื่อมี agent เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถทำการแชร์ได้นะครับ แชร์เหมือนแชร์เอกสารเลยทุกคน agent เหมือนเป็นคนที่ทำหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่งให้เรา ใส่อีเมลคนที่เราจะส่ง
อืม
เอ้ยเธอไม่ต้องถามแล้วไปถาม agent ส่งอีเมลได้ หรือ Copy link ตรงนี้ครับ เอาไปใส่ในแชทใน Microsoft Teams ก็ได้ เช่นกลุ่มนี้โอ้โห
อืม
คุยถามเรื่องเซลล์
ถามบ่อยเลยค่ะ
เอาเราไปปล่อยตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ โอเค ดังนั้นผมเข้าไปที่ Microsoft Teams เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวแชทที่เรามีอยู่เนาะดังนั้นถ้าสมมติว่าเราเออโอ้โหเนี่ย meeting เนี้ยคุยกันเรื่องนี้อยู่ โอเคเราแปะลิงก์เลยตุ้มนะครับอ่าเขาจะทำการสร้างแล้วก็เราสามารถส่งเข้าไปในทีม
ใช่ค่ะ
ถามอะไรถามตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบนะครับ ดังนั้นทุกคนจะมีปุ่มนี้ชื่อว่า add to this chat นะครับ ถ้าเราคลิกปุ๊บ
อืม
เขาจะทำการเอา agent นะครับมาฝังแล้วก็จะเหมือนเป็นมนุษย์ถามตอบเป็นบอทถามตอบเรื่องนี้นะครับอยากรู้อะไรถามนะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้เป็นเรื่องขายรถใช่ไหมครับอ่าเราอยากรู้ว่าเอ้ยเอ่อเจ้ารถคันไหนอ่าขายดียี่ห้อไหนขายเป็นยังไง
อืม ใช่ค่ะ
เราสามารถเอาเจ้าตัวนี้ครับเอามาทำการสร้างได้เนาะอ่าอย่างเช่น สมมุติว่าผมอยากจะดูเอ่อเจ้าตัว summarize key highlight ดูก่อนแล้วกันเนาะว่าเขาเห็นข้อมูลเราเป็นแบบไหนยังไงนะครับอ่าดังนั้นพอเราจิ้มปุ๊บบอทก็จะตอบให้เราอัตโนมัตินะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเขาสามารถหยิบ
อืม
Data ยิ่งเราใส่ knowledge เข้าไปเยอะ เขาก็จะรู้เยอะนะครับ ถามนู่นถามนี่อับดุลตอบได้ ซึ่งอันนี้ก็คือแปลว่าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ใครจะถามก็ถามได้ แต่ว่า Data ชุดนี้ครับ ต้องดูเรื่องของเออการรับรู้ของข้อมูลคนที่อยู่ในแชทด้วยนะครับ ว่าเขาสามารถเข้าถึงข้อมูลได้หรือไม่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาต demo ให้ดูนะครับว่าเวลาถ้าสมมติว่าเราอยากจะถามอะไร นะตอนที่ก่อนที่ทุกคนแชร์เนี่ยทุกคนสามารถใช้ด้านขวาตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่นผมอยากดูเรื่องของ total sales by year นะครับเราก็สามารถทำการถามเขาได้เนาะว่าเอ้ยข้อมูลเป็นอย่างไร นะเขาก็จะเอา knowledge เอา prompt เอา boundary ที่เราทำการใส่นะครับ เอามาใส่แล้วก็เขาก็จะ list ออกมาว่าแต่ละอันเป็นยังไง แล้วก็มี reference เหมือนเดิมนะครับ ว่าเอามาจากไฟล์นี้เนาะเอามาเขียนนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้เราสามารถ set up เขาได้นะครับ ก็ขึ้นกับเทคนิคการ prompt แล้วครับทุกคน ดังนั้นแปลว่าเราสามารถเอา agent ตรงนี้ครับ เอาไปให้คนที่ต้องการได้เลยครับ
อืม
อ่า
ดีมากๆเลยค่ะบอส เมื่อสักครู่นี้ยังคิดว่าเราจะขอแค่ report เท่านั้นเองแต่ตอนนี้เรามาสร้างเป็น
อืม
agent แล้ว
อืม
นี่มันงานสามคืนยังไม่เสร็จเลยนะคะเนี่ย
อ่าใช่แล้วครับ
นี่เราทำเสร็จภายใน
ปึ๊บเดียว
ยี่สิบ นาทีเลยค่ะบอส
ยี่สิบนาทีครับ ได้เวลากลับบ้านนะครับเนี่ย
กลับบ้านกันเถอะค่ะ
<laughs> กลับบ้านแล้วครับ โอเค กลับบ้านกันนะครับทุกคน